ป๊อปอัพติดดก ลูกสวย รวยเร็ว ปลูกแตงกวาป๊อปอัพรับเงินก่อนใครหวานเจี๊ยบ <laughs> ตอนนี้พี่เจอของจริงแล้วป๊อปของจริง เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง นางเบญจวรรณชัยพรค่ะ เกษตรกรปลูกแตงกวาตำบลหัวปวกอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะ ปลูกแตงกวาเป็นอาชีพหลักมา10 ปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนปลูกมาก็เจอปัญหาจะเป็นพวกไวรัสต้นไม่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ลูกผิวขาวเกิน ผิวขรุขระเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาว ปลูกแตงมาหลายปีแล้วก็ไม่เจอแตงป๊อปแบบนี้สักทีค่ะ ตอนนี้พี่เจอพันธุ์แตงของดีแล้วป๊อปของจริง ชอบป๊อปอัพความดีของป๊อปอัพคือตั้งแต่เม็ดนะคะ ก็คือการงอกดีค่ะเขาขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งเขาต้นเขาจะสมบูรณ์ดีมากค่ะ ไม่ค่อยเป็นไวรัส แล้วก็ขึ้นค้างเก่ง หนวดเขาจะจับกับค้างไปเลย จะไม่ค่อยตกค่ะป๊อปอัพจับยอดแค่รอบเดียวค่ะ แต่สายพันธุ์อื่นจะจับยอดถึง3รอบค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูแปลงนะคะ พันธุ์ป๊อปอัพเนี่ยดูซิว่าลูกจะสวยแค่ไหน ดกแค่ไหนของจริงทั้งสวยทั้งดก เดี๋ยวเข้ามาดูในแปลงได้เลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะเนี่ยว่าแตงกวาป๊อปอัพดกขนาดไหน ใบสวยต้นสมบูรณ์ ลูกดกติดทุกข้อเลย เยอะมากเนี่ยดูซิเนี่ยลูกอะดกผลสวยไม่ค่อยมีข้อนะคะ บางสายพันธุ์นี่จะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยมีดอกตัวเมียเยอะ แต่ตัวป๊อปอัพเนี่ยดอกตัวเมียจะเยอะติดลูกดีมากเนี่ยเอามาอวดแล้วเนี่ยสวยมาก ผิวเขาจะสวยลูกสวย ทรงสวยตูดไม่แหลม เส้นลายสีเขียวจะสวย น้ำหนักดีค่ะ เหมาะกับตลาดต้องการ ผลสวยมาก แบบนี้ได้ราคาแน่นอนค่ะ อันนี้พันธุ์ป๊อปอัพนะคะ ผลจะสวย ตูดกลม สีเขียวสวย ขนาดความยาว 10-13 เซน พันธุ์นี้คือตลาดต้องการ ชอบความเขียว เขียวมากเท่าไหร่ยิ่งดี แต่อันนี้สายพันธุ์อื่นจะออกขาว ความยาวใช้ได้ แต่ว่าตูดจะออกแหลม ตลาดไม่ต้องการ พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไม่สวย ดูได้เลยค่ะ ตูดของสายพันธุ์อื่นกับของป๊อปอัพ ของป๊อปอัพจะตูดสวยกลม ราคาพ่อค้าก็จะให้ราคาได้ไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะได้ราคาถูกกว่า เพราะว่าลักษณะของลูกจะไม่ค่อยสวย ก็จะต่างจากป๊อปอัพ คือป๊อปอัพลูกจะสวย ตูดจะสวย ผิวสวยเขียวก็จะได้ราคาดีกว่ากัน ก็จะต่างกันประมาณกิโลละ2บาท3บาท แล้วก็ขายง่ายกว่า แม่ค้าพ่อค้าต้องการชอบ พี่พูดก็หาว่าพี่เวอร์ แตงกวาพันธุ์ป๊อปอัพนะ อายุการเก็บเกี่ยว 30-32 วัน เดือนนิดๆเอง ก็จะได้ตังค์แล้ว ทำให้เราประหยัดต้นทุน เพราะว่าไม่ต้องให้ปุ๋ยให้ยา เยอะพันธุ์อื่นก็คืออายุการเก็บเกี่ยวจะนาน ก็ประมาณ 38 วัน แล้วแต่สภาพอากาศ ก็คือจะได้เงินช้า สายพันธุ์นี้ได้เงินไว ส่วนพันธุ์อื่นก็แตงข้อจะเยอะ แตงกวาพันธุ์ป๊อปอัพลูกจะสวย ไม่ค่อยมีแตงข้อ ส่วนน้อยที่จะเจอแตงข้อ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาคัด ไม่ต้องเสียเวลาคัดแยกออกเยอะ ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน ก็ได้เรื่องราคา เพราะว่าจะได้ลูกสวยเยอะ ราคาก็ดี ถ้าได้ลูกข้อก็จะไม่มีราคาเลย อีกข้อหนึ่งเลยที่พี่ประทับใจมาก เรื่องการปลูกป๊อปอัพ ปลูกแล้วมีแต่แตงเบอร์สวย มันดียังไง เดี๋ยวพี่ขึ้นตารางเปรียบเทียบให้ดู ปลูกป๊อปอัพ1ไร่ ลงทุนเท่าไหร่ กำไรดีไหม เดี๋ยวพี่ขึ้นตารางให้ดู ไปดูกันเลย คำแนะนำเฉพาะสายพันธุ์ป๊อปอัพ การหยอดเมล็ด หยอด 1-2 เมล็ดต่อหลุม อัตราการใช้เมล็ด 100 กรัม ต่อพื้นที่ 1 ไร่ จำนวนต้นที่เหมาะสม 4,000 ถึง 4,300 ต้นต่อไร่ ระยะห่างระหว่างต้น 30-40 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างร่อง 1-1.5 เมตร ผลผลิตให้เยอะมาก สังเกตผลของแตงกวาป๊อปอัพเนี่ย เขามีแต่แตงเบอร์สวย แตงข้อน้อยมาก ปกติพี่ปลูกแตงพันธุ์อื่นนะ คัดแต่แตงข้อเยอะมาก และที่สำคัญรสชาติ มันเป็นแตงที่หวานจริงๆ เอาลองชิมดู ป๊อปอัพกรอบอร่อย ป๊อปอัพทำเงินทุกวันขยันออกลูกค่ะ
สนับสนุนองค์ความรู้เพื่อเกษตรกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน